ครับพี่น้องเป็นลูกหลานหมอลำน้องใหม่ปีที่สองครับผมสร้างสรรค์ผลงาน
ผู้ดีท้านอนผู้ดอกท้า
ครับผมฝากพี่ฝากน้องในฤดูกาลนี้ ฝากลูกหลานอีกสักหนึ่งวงอีกสักหนึ่งคณะกันแล้วกันนะครับพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกสายความรักใจจากพี่น้องแฟนเพลงที่มอบให้ อีกไม่นานเกินรอครับแฟนๆช่วงนี้มอบให้กับพี่ในร่วมที่กับส่วนเพลงดีๆจากอาจารย์หาที่ไหนกันครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกคนนะครับเล่นจังโมงอ่ะเล่นสามทุ่มครับเนี่ยครับจังน้อยก็สิเอ่อทำการเปิดวงแล้วนะครับผม ผู้ใดนะครับอยู่ใกล้นะครับผม เข้ามาได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ หมอลำสิเต้ยแล้วนะครับ สวัสดีพี่ฟ้าใสครับสวัสดีแม่วันดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องแบมสวัสดีน้าแหม่มครับ สวัสดีพี่ เอ่อ พันทิพย์หรือพรนะครับพรทิพย์หรือเปล่า มันมันนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนครับ สวัสดีคุณจอนนี่นะครับรักรักขอบคุณหลายๆครับ หอมแก้มหน่อยนะครับขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับหมูเปิดวงนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เล่นกี่โมงเล่นสามทุ่มครับผมหมอลำเล่นสามทุ่มเด้อ สวัสดีครับพี่กิตติพงศ์ครับ ใครได้ดูวันเปิดวงแล้วบ้างครับเป็นทางไหนแน่นะครับคอมเมนต์บอกกันในเด้อนะครับที่ปรับปรุงหมองใดนะครับ เดี๋ยวเอาไปแก้ไขนะครับ ดีบดีจังไหนนะครับกะ เพิ่งหัดเล่นนะครับอาจจะแสดงบดีหรือ เอ่อ ยังบ่ทันอันนี้นะครับ รักทองดีโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม ปีนี้รับบทเป็นทองดีครับลูกพ่อกำนันทองมีนะครับมีอ้ายชื่อว่าทองสุขนะครับมีน้องสาวชื่อว่าอ้อยใจนะครับ สวัสดีพี่กิติพงศ์ครับพี่น้ำฝนสวัสดีครับพี่ฮอดขอบคุณหลายๆครับสวัสดีพี่แบมสวัสดีคุณเลเกอร์ครับ บ้านหน้าเมืองหนองบัวลำบ้านหน้าอ๋อมากแล้วแล้วขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีสุภูสุคนนะครับมื้อนี้หนองบัวลำพูครับพี่น้องทางหนองบัวนะครับหรือว่าเอ่อจังหวัดใกล้เคียงนะครับอุดรก็มาได้นะครับบ่ถือว่าไกลนะครับเพราะเมื่อคืนเอ่อหน้ามีหกก็เล่นอยู่อุดรนะครับ เล่นไลฟ์ได้ดีมากโอ้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมอย่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าดีมากนะครับ ก็ยังยังมีข้อที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับ มีอีกหลายอยู่ครับผมยังยังไม่เท่าไหร่ครับ มื้อนี้แจ้งครับผมสอดแจ้งครับตลกหน้าใหม่ หน้าเก้านี่แหละครับผมแต่ว่า เพิ่นจับไปเล่นนะครับก็ต้องไปนะครับ
แฟนเพลงที่รักครับผมอีกสามผลงานเพลงสุดท้ายครับผมก่อนที่
สวัสดีครับสวัสดีคร
ลูกหลานทีมงานหมัอลำนำที่หกจะได้เปิดทำการแสดงครับ
บ อ่ามาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลๆอีกสามผลงานเพลงสุดท้ายนะครับ
อีกสามผลงานเพลงครับผมพี่น้องแฟนเพลง ที่อยู่ภายรอบนอกนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋ว
หมอลำสีทำการแสดงแล้วนะครับผม
เข้าสู่บริเวณงานครับผมจับจองมองหามองนั่งเพื่อรับชมผลงานการแสดงในฤดูกาลนี้ของลูกหลานหมอลำนำที่หกในปีที่สองกันแล้วกันครับอีกสามผลงานเพลงครับแฟนๆ
ใครอยากดูนะครับไม่ว่าจะเป็นครูรูนางบัวนะครับโชว์อับสลานะครับผมมีเยอะแยะมากมายนะครับสวัสดีพี่ลุงหมีครับ สวัสดีคุณวรพลครับ ได้ดูแต่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังโชว์เต็มมือเปิดวงมันมีฉากเลยใช่ครับวันเปิดวงยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับแต่ พอเข้ากับพยายามนะครับทำให้มันดีที่สุดนะครับผม พระเอกแบมมักถูกบทบาทของผู้หลายๆวันนี้วันนี้เล่นอยู่หนองบัวครับรอกทมครับเจอกันครับอยู่กทมนะครับผม เปิดวงถึงสิติดคัดเรื่องไฟกันยังสุดยอดครับเอ่อรับรองว่านะครับงานต่อๆไปนะครับที่ เฮาสิไปทำการแสดงสีพยายามนะครับให้ ให้มันเต็มที่นะครับทุกงานนะครับผมก็ เห็นใจนะครับเห็นใจคนมาเบิ่งนะครับว่า ด้วยมันด้วยอย่างหลายๆอย่างนะครับ บ่พร้อมแน่หมอลำใหม่แน่นะครับก็ ก็ ความพร้อมก็อาจสิยังบ่ทันได้ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดนะครับ คิดฮอดลิงน้อยนะครับเดี๋ยวสิบอกคำฝอยไปเคลียร์ สวัสดีพี่ยาย่าครับรอเจอที่กทมครับสวัสดีแม่พึ่งบุญด้วยนะครับ สวัสดีแม่ละอองดาวใส่ขนตายังไม่ได้ใส่ครับ อ่าสวัสดีพี่เลนดี้เอาเขาว่าเบิ่งตอนไหนไอ้ ป้าดครับอยากเห็นตัวจริง เอฟ ซี มาหลายแต่เกิดเลยครับอุ้ยเบาคือเนาะ ฝากติดตามผลงานพี่เลนดี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ไปประจำอยู่นะครับรถแห่นะครับ รับสมัครแดนเซอร์บอครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมดูแลเจ้าของอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ มันๆครับผมขอบคุณหลายๆครับเต้นแบบฮาวๆเนี่ยพยายามแล้วครับ ตาหาแข้งขอบคุณหลายๆครับ ติดตามอยู่ครับกับน้องยูกิขอบคุณหลายๆนะครับนางเอกใหม่นะครับนางเอกจากแดนกิมจินะครับน้องยูกินะครับปีนี้ตาฮักแห้งครับน้องงามนะครับ มาหลายๆทุกคืนขอบคุณหลายๆครับตัวจริงน่ารักมากโอ้ขอบคุณครับสวัสดีคุณปู่สุกัญญาครับ มันมันติดปังๆครับขอบคุณเอื่อยเด้อนะครับทางพุ่นกะสู้ๆนะครับผม สู้ๆทางนี้ก็สิสู้ๆคือกันเด้อเอ้ยเด้อ สวัสดีครับน้องแบมสวัสดีครับสู้ๆนะครับคนเก่งขอบคุณหลายๆครับ สะออนสีบอกตาจักอีหยังเป็นอีหยังเด้เดี๋ยวนี้มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์แล้วตอนนี้ ฮัดแต่งหน้าใหม่เขาเจ้าบอกว่าแต่งแบบนี้แล้วรอนะครับก็เลยลองเบิ่งจักมันจิออกมาแบบใดนะครับ เห็นแบบนี้ตลกเซอร์ไพรส์มากครับ <laughs> ตอนนี้อยากทะลุจอโทรศัพท์ โอ้ย นะครับ รออยู่ข้างหน้า นะครับผม เราอยู่ข้างหน้าหน้างานหรือหน้าเวทีนะครับอ๋อหน้าเวทีนะครับน่าจะหน้าเวทีนะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางหนองบัวลำพูน้ำเด้อครับ วันนี้นะครับมวลมวลน้ำกันจนสอดแจ้งนะครับ หนองบัวบ่ค่อยหนาวปานไหนครับวันนี้เพราะว่าอ่านอ่านอยู่ในเมืองนะครับแต่ว่าขันอยู่แบบ ปริมณฑลจังเสียก็อาจสิสิหนาวนะครับเพราะว่ามื้อเช้าก็หนาวอยู่เลยครับขับรถมาก็ถือว่าหนาวอยู่ครับ ตลกก็ได้ขอบคุณหลายๆแต่ก็เก่งแล้วนะเวทีมีลูกเล่นแล้วยังไม่เก่งนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งใช้คำว่าเก่งนะครับ ยังต้องพัฒนาอีกหลายอยู่นะครับ แก้มแดงๆน่ารัก ฝนตกบ่อยดูแลเจ้าของขอบคุณครับขอบคุณพี่ตาฮักแท้ขอบคุณเลยล่ะสวัสดีพี่ปักเป้าครับเป็นไงครับสบายดีบอ รักเลยนะครับดีสวัสดีคุณครูด้วยนะอีกคนนึงไปไหนนะครับปกติต้องมาคู่นะครับ แต่งหน้าหล่อขอบคุณหลายๆครับ พี่ดุ๊กวันที่สิบเจ็ดพี่ดุ๊กต้องมานะเพราะมันเปิดวงพี่ดุ๊กไม่มานะครับ สวัสดีพี่ปูเป้ครับ หล่อจังขอบคุณครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับเอ่อ เอฟ ซี นะครับบ้านธนวัฒน์ทุกๆคนด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับมือเปิดวงนะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับในการเปิดฤดูกาลนะครับหรือมือแรกแหกมันนะครับของการทำงานของแบมนะครับผม ปีนี้พี่สีจ้างน้ำเอ่อปีนี้บ้านพี่จ้างน้ำมีหกเดี๋ยวสิไปวนอัว ได้ครับสวัสดีแม่เน่งครับเก่งมากขอบคุณหลายๆครับ พัฒนาต่อไป you can do อีหยังนี่ do it ดิ baby มันแปลว่าหยังครับเจ้าพิมพ์ภาษาไทยมันง่ายกว่าดิ สวัสดีไอรุดนะครับผมพี่รุดไวเอสพันนะครับ คนไร้ตัวตนน้องแบมคือบอกเอาน้องไส้มาล่ำเอ่อ ถามแล้วครับมันบ่มานะครับมัน คนละทางนะครับน้องบ่มักนะครับบาดบ่มักนะครับ สวัสดีแม่เจียมครับ ทีมแบมแบม มามาเตะตะกร้อคือเกาเดียวก็ อ่ะให้หอม สวัสดีทุกๆคนนะครับ นั่งดนตรี ดนตรีฝัดฟาดกับมวลแล้วโอ้ยครับผมสวัสดีครับ ไอ้ขาดมือขามือขาไอ้ขาหักตีได้เข้า ได้ข่าวว่ามันขาหักตีจะไปยกจังไดคือให้ตัวเตะเตะยากแค่ แล้วสีมาเอา เช็ดน้ำตาสิ่งของที่มันไร้ค่ากลับมีราคาสวัสดีพี่ม่อนครับมาจุ๊บทีนึงโอ้ยอยู่บนรถแบตจะหมดอยู่ด้านหลังครับแกเข้ามาให้กำลังใจก็ดีใจแล้วนะครับบ้านไปเกาหลีคืออยู่ครับน่าจะไปทางไปเป็นอ่าอันนี้ยังของมันน่ะโอป้ายังนะครับ คืออยู่ครับ อย่าไปเบิ้งหน้าห้านครับผมกันใกล้มองใดอย่าพลาดนะครับบอกเลยว่าปีนี้อย่าพลาดนะครับ เห็นในไลฟ์สดนะครับอาจจะยังไม่หมดนะครับผมถ้าดูจนจบนะครับรับรองว่ามวนแก่แน่นอนนะครับ อายสิพอแล้วพอจงเลิกแล้วต่อกัน อ่อนข้าวบักเกมขี้ทูด โอ้ยไปหามาให้มัน มันยังเจ็บขาอยู่ เศร้าไปบู เก็บเอาน้ำตา คืนกลับไปเฮียนหูจากการห้องไห้สิได้เข้าใจ ท่องแท้การดา เพราะความผิดหวัง คงสอนให้น้องรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของมีค่าต่อเมื่อเวลา มันมันกับคุณเลยครับสวัสดีแม่สุขสันต์ครับสวัสดีคุณพรสวรรค์แล้วครับ โอ้ย หมอลำนอนน้อยครับ โอ้ เนี่ยว่าสีเฮ็ดยังล่ะโอ้สีเส้นผม วันนี้เราจะไม่ปัดขึ้นนะครับเราจะปัดแค่นี้พอ วาสนา พายคืออายกระจอกเช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอกคงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้ว แต่งหน้าให้ลุงกำนัน โอ้ยพี่ตาหล่ออยู่แล้วนะครับผม เสียงดีดีมากเสียงไอ้ตาให้ สู้ๆจากสิทธิ์อีเทคเก่ารุ่นเดียวกันเอาสวัสดีครับผมเพื่อนร่วมชาตินะครับผม เพื่อนร่วมอุดมการณ์ เด็กอีเทคนะครับเด็กโรงเรียนเก่าแบมนะครับเรียนดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่หน้าตาดีทุกคนนะครับ ยกเว้นแบมเนี่ยนะครับ ผู้อื่นดีเบิร์ดครับ อายเจ็บแต่ตายเจ้าหูบ่ ในวันเจ้าควงคนหล่อมาเดินเคลียคลอต่อหน้า ต่อตา เหยียบใจอายครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายครับแฟนๆก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศ
อีกหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายนะครับแฟนๆนะครับ
การแสดงสดด้านในเวทีของทีมงานหมอลำพรที่หกปีสองครับแฟนๆอีกหนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายครับ
ใกล้แล้วเด้อใกล้แล้วเด้อนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับ มาเด้อครับผู้ใดอยู่ข้างนอกนะครับผม น้อง คือมองแค่นอน้องเจ้าเป็นหยังจังนั่งกอดเขาไผเหตุให้เจ้าเศร้า รา บอกอายเบิ่งดูเครียดอิหยังถึงมีน้ำตา พี่แบมไม่มีหนวดแล้วเออนี่ เรื่องหนวดแบมไอ้นี่ งั้นงั้นงั้น จริงๆอ่ะ เอ่อพี่คนที่ส่งมาให้นะครับชื่อพี่ตันนะครับพี่หรือแม่ไม่รู้นะครับเพราะเอ่อในรูปไม่เห็นไม่ชัดนะครับ อาจจะเป็นแม่หรือเป็นน้าเนี่ยแหละครับส่งมาให้นะครับตอนแรก เอ่อตอนแรกเป็น เอ่อเป็นเป็นตัวแบบไหนล่ะที่ที่มันไม่ใช่แบบนี้ครับที่มันเป็นแนวโกนหนวดแบบ ทูๆเอานั่นไหมครับป๊อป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 เป็นแบบนี้ดิ อันนั้นน่ะแบบว่าใช้ใช้ง่ายกว่านะครับ อันนี้คือแบบ มันก็ถนัดไหมครับ แล้วมันก็พกยากด้วยนะครับแต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เพราะว่าจริงๆจะเอาอันเก่าอันอันที่พี่เขาส่งมาให้อ่ะอันอันอันแรกนะครับมาใช้นะครับว่ามันใช้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้ดีที่บอกบ้านเอาไปเฮ็ดเสียเสียใส่บุจะเสียหาเห็นหรือบ่เห็นนะครับ ไม่บอขับรถจากสว่างไปหนองบัวก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็สองชั่วโมงนะครับกลับมาหอดกะนอน นะครับ เอาละซ้ำนี้ก็พอละ นะครับแต่งหน้าทำผมแค่นี้พอแล้วนะครับ อย่าร้องไปเลยสมัย พันเขาป่าเขาไหล ถ้าอยู่ไกลก็ส่งใจมาก็พอนะครับผมส่งใจมากก็ดีใจแล้วนะครับ ขนาดเสียงมวลครับขอบคุณหลายๆครับ อยากตินะครับอยากคอมเมนต์นะครับบอกมาได้นะครับเพราะว่าแบมกับไม่นะครับแบมกับบ่รู้ว่าแบมต้องเฮ็ดจังไหนนะครับ ถ้าอันใดบ่ถือหูถือตาพี่น้องนะครับก็ ก็ เอาจริงๆก็ไม่เคยรับบท อะไรแบบนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าบทตัวโกงนี้มันเล่นมวนเลยครับแบมว่า แต่ก็ยังต้องปรับอีกเยอะนะครับ อย่าร้องไปเลยสมัย พันเขาป่าเขาไหลเอาคนผู้ให้ไปพิจารณา เอากิบคือไรแต่วะ อยากดูอีกจังครับ เจอกันงานกรุงเทพนะครับ ที่ปูเป้วันที่สิบเจ็ด นะครับวันที่สิบเจ็ดนี่นะครับเรียนอยู่บ้านแบมเด้อนะครับบ้านกูชิงมีนะครับกระซ้ำบ้านเจ้าของนั่นแหละครับ ถ้าบอกคือต่อผู้บ่าวคนนั้นได้ยัง ได้ไม่ได้ก็ต้องได้เพราะแต่มันแต่งได้แค่นี้ ไอนะครับอ๋อไออ้วน นะครับ วันที่สิบเจ็ดต้องมาเด้อ
แฟนเพลงที่เคารพรักครับผมและในช่วงนี้ขอยกมือเกียรติต้อนรับแฟนเพลงเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดของหมอลำดาวรุ่งปีสอง
ไอนะครับ น่ารักจังขอบคุณหลายๆครับคิดถึงคิดถึงไอเหมือนกันมามาวันที่สิบเจ็ดต้องมานะไอ
ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ถ้าไม่มาพี่ขอให้ลดน้ำหนักไม่ได้นะ อุ้ยเสียดายดีเนาะเรียนอยู่บ้านเราเนี่ยแต่ตอนนี้บริอยู่หนองบัวจ้าตอนนี้อยู่ดอนโอ้ยรีบกลับมาครับกลับมาท่านครับผมมาลำห้องสอดแจ้งนะครับบขสหนองบัวนะครับผม ลงกทมวันที่เอ่อเมื่อได้ล่ะ น่าจะยี่สิบหรือเปล่าประมาณยี่สิบวันวันที่ยี่สิบนะครับ รอแล้วนะครับสวัสดีนายจุ๋ยครับสวัสดีพระเอกน้อยยอดขวัญกตัญญูเนาะ โอ้จะนอนนะครับ เอาเริ่มแล้วนะครับตอนนี้หมอลำ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด สำนักงานหมอลำนามวิหค
รอเสียงดีของคุณหลายๆครับ
บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่สามบ้านค้อคำตำบลค้อใหญ่
ตำบลค้อใหญ่
อำเภอกู่แก้ว
อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นไม่ใช่
จังหวัดอุดรธานี
งานกรุงเทพนะครับกะ
ขอเคารพต่อสถาบัน
ถ้าใครจะมานะครับก็อย่าลืมพกแมสมาด้วยนะครับผม
ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์
เพราะว่า
อีกทั้งคุณบิดา
งานกรุงเทพนี่จะเข้มงวดนะครับเพราะว่า
มารดา คุณครูบาอาจารย์
คนหลายนะครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
อาจจะได้นั่ง เอ่ออาจจะได้ ใส่แมสเขานะครับมันว่ามีแมสอาจจะบ่ได้เขาอย่างประมาณนี้นะครับ
พระเอก นามวิหค นกพงศกร
ไปเล่นอยู่แถวๆบางปูยัง
จากเด็กบ้านนอก
ตารางงานยังไม่ชัวร์นะครับว่าเล่นที่ไหนบ้าง
ที่มีความฝัน อยากจะเป็นหมอลำ เริ่มต้นจากการเป็นคนประกอบเวที ขายของตามงานวัดไต่เต้าไปเป็นแดนเซอร์ในวงเพลงใกล้บ้าน ได้โอกาสจับไมค์ครั้งแรกโดยหัวหน้าหนุ่มธงชัยบนเวทีหมอลำเพชรอีสาน ต่อมาได้โยกย้ายไปอาศัยร่มไม้ชายคา
สอดแจ้งครับแมนสอดแจ้งครับมื้อนี้
บ้านพักศิลปินภูไทย
สอดแจ้งแท้อย่างแน่นอนนะครับ
โดยได้รับโอกาสจากคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์และเมื่อถึงจุดที่ค้นพบว่าตัวเองชอบหมอลำทำนองขอนแก่นจึงได้ร่ำลาบ้านพักศิลปินภูไทยเพื่อก้าวสู่เวทีหมอลำทำนองขอนแก่น
รอดูที่อุดรครับ กินข้าวยังกินแล้วครับ
และไม่นาน จึงได้รับโอกาสที่ดีที่สุดสวมบทบาทดาวร้ายบนเวทีหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นคณะ
หมอลำเรื่องต่อก่อน
ระเบียบวาทศิลป์
ทำนองใครทำนองมัน
โดยมีคุณพ่ออิภักดีพลล้ำเป็นผู้มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ในครั้งนี้และเป็นผู้ให้ฉายาเป็นที่รู้จักในชื่อพระเอกดาวร้ายนามวิหค
นามวิหก
นกพงศกร
นก พงศกร
กว่าสิบปีบนเส้นทางสายนี้นกพงศกรเป็นศิลปินที่ดีซื่อสัตย์ต่ออาชีพและคนดูมาโดยตลอด
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาจริงๆแปลก็อยากทักทุกๆคนนะครับแต่ว่าเป็นอ่านชื่อบ่ออกนะครับ
มีแรงบันดาลใจ จากความรักในศิลปะหมอลำ
ที่ได้ซื้อภาษาอังกฤษนะครับ
ด้วยความลำบากยากจน อีกทั้งได้รับคำสั่งสอนที่ดีและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่จากสามเวทีอันทรงเกียรติประกอบกับได้รับความรักความเมตตาจากแฟนๆและความอบอุ่นจากครอบครัวโดยมีคุณแม่ไพบูลย์คุณพ่อไทยแสนปากดีคอยประคบประหงมให้กำลังใจและความอบอุ่นเรื่อยมา จึงเกิดเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะ
ไอตาสอนเต้น
หมอลำ
เอาตกไปใส่ละ
นามวิหค พร้อมที่จะรับใช้และมอบความสุขให้แฟนๆทั่วทั้งประเทศด้วยใจ
เอา ไอ้ตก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบือบือห่วย
แรงกายและแรงใจทุ่มเทให้แฟนๆพร้อมแล้วกับคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อกลอน
แต่พี่ตายอมรับเลยนะครับเสียงดีมาก
ทำนองขอนแก่น คณะ
เตรียม
หมอลำนามวิหค
ใจพร้อม
นกพงศก
หรื
ร ได้ณโอกาสนี้
อยัง จะรักพี่
หากหมอลำนามวิหคเปรียบเหมือนดวงดาว
สองชีวีจะร่วม
ทุกท่านก็คงเปรียบเสมือนคนที่นั่งมอง
ทางไม่ หวั่นไหว
ดาวดวงนี้คงไม่มีความหมาย
ส่วน
หากไม่มีคนนั่งมอง
พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอวอนทุกท่านโปรดนั่งมองดาวดวงนี้ตลอดไป
พร้อมเต็ม ใจ
เพื่อให้ดาวดวงนี้ได้ส่องแสงเจิดจรัสแผ่แสงสวยงามให้ทุกท่านที่มอง
ยากเพียงไร จะไม่แค่ แม้ นิดเดียว
ได้มีรอยยิ้มและความสุข
หนทางเที่ยวมีเหล่าสูง
ทุกครั้งที่มองมา
คือลองหอด ตัดทุกทางเจ้าบ่เกี่ยว เอาเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วเด้อเริ่มแล้วเด้อ ใครอยู่ข้างนอกนะครับ เขามาได้แล้วเด้อตอนนี้นะครับหมอลำสิเตยแล้วเด้อ เป็นไงบ้างครับโชว์ไปเมื่อวันเปิดวงนะครับที่ดูไลฟ์สดเป็นไงบ้างโอเคไหมครับไอ้ปรับปรุงมองใดนะครับก็บอกได้เด้อนะครับ ได้ครับ พาไอ้ตัวเล็กมาด้วยเด้อพี่ปูเป้
คำชะโนดวังนาคี
เสียนศีรสา
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีแอมอิมนะครับ
ที่สถิตของพญานาค
เลิกตอนไหนสอดแจ้งครับผมสอดแจ้งครับ
ปู่ศรีสุโธ
หันว่าสอดแจ้งบ่เศร้าครับพระอาทิตย์บ่ขึ้นเฮาบ่เศร้านะครับ
ย่าศรีปทุมมา ผู้ปกปักรักษา เกาะคำชะโนดแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชา และศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี
แนวแนว
หมอลำนามวิหก ศิลปินหมอลำเมืองอุดรธานี นำงานโชว์ชุดนี้
เริ่มบอกแล้วก็เขียนก่อนเขียนยังไม่เสร็จ
น้อมกราบไหว้บูชา สักการะด้วยหัวใจ กายะ
นี่นี่เดี๋ยวเขียนกล้ามให้ดู
วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุ สาธุ สาธุ
แห่งนาดี บูชา เนื้อเกสี กราบบารมี ด้วยศรัทธา ปูสีโช ขอเดโช จงรักษา ยาสีปัทุมมาแก่คอนมา ได้ใจ ปะโอ
ไปแล้ว
นาคา องค์นาคี เกิดเพียงไกล บุญญา
พี่แบม
นั้นยิ่งใหญ่
เคยทำสัญญกรรมไหมคะไม่เคยครับ
ใน พื้นแผ่น
บอกเคยนะครับ
แดน บาดาล เชิญเสด็จ อาสาสดับ
อยากให้ใส่ไฟหน้าเวทีนิดอ่าวันที่เปิดวงนะครับ
เม ตตารัก เสียงคำคา
วันที่ไลฟ์สดนะครับ ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เก่งพิ
ไฟเอาขึ้นไม่ทันนะครับ
ษภัยยายา ฟัง
หรืออาจจะทันนะครับ
ลูกลา
แต่อาจจะมีผิดพลาดนะครับ
ให้
ไฟไม่พอหรืออะไรไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
สุขี ฟัง ลูกลา
แต่ว่าถ้าจริง
ให้
ๆอ่ะมัน
สุข
มันมีเยอะกว่านี้นะครับ
ี
นี่ไง ไม่เลยไม่ใช่ ไม่ได้อ่อยไม่ได้อ่อย เอาเขียนอย่างนี้จริงๆนะครับ อ่าวันแรกอ่ะให้คนอื่นเขียนให้ จับทาตัวเองเลย แดนนี้มีนามว่าคำชะโนด
มีนามว่าคำชะโน
แอบยังไงล่ะ
เหมือนฟ้า มัง พัดเป่าเหล่ามวยไทยทอง จอมนาคา นาคีบารมีคุ้มครอง บ้านเมืองเรืองรองใต้ลมชะโนดสวัย เลือดเนื้อเชื้อไขแห่งเมืองอุดร
อ่ะตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ ขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผม
โนพงศก ร ขอพรให้สุขสดใส
เจอกันหน้าเวทีเด้อครับผม
ดลบันดาลความฝัน
บ๊ายบาย